นี้ความสูญเสียกำลังเนี่ยก็มีสองลักษณะด้วยกันนะครับ
ครับ
ลักษณะที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเสื่อมของวัสดุ เช่นถูกสนิมกัดกินนะครับ แล้วก็ใช้งานมานานไม่มีการดูแลรักษาอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองอาจจะมีการถอดน็อตขโมยน็อตออกไปทำให้ ความแข็งแรงตรงรอยต่อนั้นหายไปนะฮะก็ทรุดลงมาได้นะหลักๆก็จะมี2ประเด็นเท่านี้ฮะที่เป็นสาเหตุสำคัญของการที่อยู่ๆนั่งร้านเหล็กเนี่ยทรุดลงมา ซึ่งก็จะคล้ายกับลักษณะทั่วไปของป้ายขนาดใหญ่ที่ถล่มและพายุฝนนะฮะ
ครับ
จะเห็นว่าบางทีไม่มีการดูแลรักษาพอน็อตมันหลุดออกไปเนี่ยมันสูญเสียกำลังพอมีพายุลมเข้ามามันก็ ล้มลงมาได้เช่นเดียวกันบางจุดเนี่ยตั้งมานานแล้วไม่มีการดูแลรักษาตากแดดตากฝนเป็นสนิมนะฮะ ก็เป็นส่วนซึ่ง ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำคัญนะครับที่ว่า เมื่อต้นปีก็มี ป้ายขนาดใหญ่ล้มตรงลาดบ่อนไก่มาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ถือว่าทั้งสองครั้งนี้โชคดีนะฮะที่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่า
ครับ
มีประชาชนบาดเจ็บแต่ว่าผมคิดว่าปล่อยปละละเลยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวจะมีการลงไปตรวจเรื่องป้ายขนาดใหญ่อย่างเร่งด่วนช่วงนี้ครับ
ไอ้จุดนี้มันคือจุดที่สร้างไม่เสร็จใช่ไหมฮะท่านฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือโครงสร้างคอนกรีตเนี่ยถ้าหากมันเสร็จแล้วมันจะรับน้ำหนักตัวมันเองได้นะครับ
ครับ
จะเห็นว่าระยะใกล้ๆกันประมาณ200 เมตรเนี่ยจะมีสถานีที่สร้างเสร็จแล้วนั้นก็ตั้งอยู่บนเสาคานไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าส่วนนี้เองเนี่ย ซึ่งเดิมทีจะต้องหล่อให้แล้วเสร็จแต่ว่าเกิดปัญหา ทางบริษัทโฮปเวลนั้นขาดสภาพคล่องก็เลยไม่ได้ทำงานต่อพอไม่ได้ทำงานต่อก็นั่งร้านก็คาอยู่
อ่า
รับน้ำหนักตัวแท่นคอนกรีตแต่ว่ามันอยู่ตากแดดตากลมแล้วก็อยู่มานานแล้วก็อย่างที่เรียนฮะอาจจะมีคนไปขโมยน็อตหรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่ใจได้ครับ
ค่ะมีจุดอื่นของเส้นโฮปเวลไหมคะที่ว่ายังมีนั่งร้านเหล็กแบบนี้อยู่
ครับเท่าที่เราตรวจสอบไม่มีนะฮะแต่ว่าเพื่อความรอบคอบเนี่ยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้สั่งการให้ท่านปลัดเนี่ยทำหนังสือแจ้งมายังการรถไฟนะฮะว่าขอให้ตรวจสอบความแข็งแรงของตอม่อทั้งหมดนะฮะแล้วก็ดูแลในเขตทางของทางการรถไฟเนื่องจากเป็นส่วนราชการด้วยกันนะฮะแทนที่จะสั่งเราก็ใช้ลักษณะการขอความร่วมมือในการประสานงานมากกว่าครับ
ทีนี้ฮะท่านรองครับ มีคำถามนะว่าเอ๊ะในเมื่อมันเป็นจุดที่สร้างไม่เสร็จแล้วมันก็อาจจะอ่อนแอกว่าที่อื่นๆเขาใช่ไหมฮะ แล้วที่ผ่านมา ใครรับผิดชอบดูแลเรื่องนี้นะ
ในลักษณะกฎหมายเนี่ยนะฮะว่าเวลาเป็นเขตทางของส่วนราชการเนี่ยส่วนราชการนั้นๆต้องรับผิดชอบเช่นบริเวณคลองเปรมประชากรเนี่ยคนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมบุกรุกตรงนั้นเป็นที่ราช พัสดุขึ้นอยู่กับกรมธนารักษ์กรมธนารักษ์ต้องเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเช่นเดียวกับริมแม่น้ำเจ้าพระยากรมเจ้าท่ารับผิดชอบอยู่เขตทางรถไฟก็จะเป็น การรถไฟซึ่งขึ้นตรงกับกระทรวงคมนาคมเป็นผู้รับผิดชอบเพราะฉะนั้นในอย่างลักษณะที่เรียนนะฮะว่าเรามาตรวจสอบข้อกฎหมายแล้วว่าเราไม่สามารถบังคับใช้พรบควบคุมอาคารได้ตามที่รัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยร้องขอนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีกฎระเบียบก็ต้องใช้อำนาจของพนักงานท้องที่นะฮะในอำเภอเนี่ยฮะในการสั่งการว่าขอให้หน่วยงานราชการเนี่ยไปทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยครับ
ค่ะเรื่องนี้จะกระทบยังไงคะกับโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงบางซื่อรังสิตนะคะเห็นว่าจะเอาเสาตอม่อโฮปเวลล์มาใช้ด้วย
ครับผมคิดว่าบางส่วนได้ใช้ตรงบริเวณพื้นที่ตัว Airport Link ไปนะฮะก็โดยหลักวิศวกรรมแล้วเนี่ยโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กถ้าหล่อแล้วเสร็จแล้วก็ตัวเหล็กเนี่ยไม่ได้ถูกตากแดดตากลมเนี่ยนะฮะ มันก็ใช้งานได้มันไม่ได้สูญเสียกำลังอะไรมากมาย นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องทดสอบว่าน้ำหนักที่จะรับเนี่ยกับโครงสร้างใหม่เนี่ยเพียงพอไหมนะฮะถ้าไม่เพียงพอก็อาจจะต้องมีการเสริมกำลังในเรื่องของการเสริมเสาคานเพิ่มนะฮะแต่ว่าถ้าสามารถรับได้ก็คงจะคล้ายๆกับตัว Airport Link นะที่บางส่วนก็สามารถใช้โครงสร้างเหล่านี้ได้ครับ
ครับ เอ๊ะแต่ว่ามันก็ <coughs> ตากแดดตากลมนะฮะแล้วมันก็โดนน้ำด้วยช่วงนั้นใช่ไหมฮะเป็นเดือนอ่ะมันกระทบกับภายในอะไรไหมฮะ
สำหรับคอนกรีตเนี่ยมันไม่มีปัญหาฮะเราจะเห็นว่าอาคารบางอาคารอายุ100 ปี200 ปีก็อยู่ได้นะฮะโดยเฉพาะที่เป็นคอนกรีตที่มี
ค่ะ
มากๆคือขนาด ใช้ปริมาณคอนกรีตเยอะๆเนี่ยนะฮะมันจะปกป้องตัววัสดุภายในเหล็กนะฮะ
ครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหาในทางวิศวกรรมครับ
ค่ะ
อ๋อก็แบกได้นะถ้าจะมีรถไฟจะมาวิ่งบนนั้นในอนาคต
ครับแต่ว่าก็คือต้องคำนวณ2ส่วนนะฮะอันที่หนึ่งคือเรื่องของทางวิศวกรรมในเรื่องปลอดภัยนะครับแล้วก็น้ำหนักอีกอันหนึ่งก็จะมีเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่ง ขึ้นอยู่กับกระทรวงวิทยาศาสตร์ซึ่งจะต้องเข้ามาดูในการทำรถไฟฟ้าขึ้นใดๆก็ตามเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมกับประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะท่านรอง
ฮะฮะ
ครับครับสวัสดี
ธีรชนคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะธีรชน